ห้าราศี ใครก็อิจฉาเพราะดวงดี ราศีที่เคยเจอเรื่องหนักจะผ่อนคลาย มีตัวช่วย มีความก้าวหน้าในเรื่องของงาน การเงินมีการจัดการที่ดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม มีข่าวดีเรื่องเงิน มีความคึกคักมากขึ้น หรือแม้กระทั่งโอกาสในการหาเงิน แหล่งเงินทุนใหม่ๆ ซึ่งส่งผลดีมาก หากใครมองจะทำให้เกิดรายได้งอกเงยมากยิ่งขึ้น ระวังเรื่องของมีพลังธาตุไฟแรง ส่งผลหลายเรื่อง เช่น ขับรถใจร้อน อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ มีดบาดหกล้ม ต้องระมัดระวัง และอีกเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องการเงิน บางครั้งอาจไม่สามารถไว้ใจฝากความหวังไว้กับคนอื่น เพราะมีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญา ราศีมีนผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน เป็นเดือนแห่งโอกาส ดวงเรื่องงานมีความคึกคัก มีโอกาสมีโครงการใหม่ๆ ใครทำงานออฟฟิศจะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ ทำให้ตำแหน่งมั่นคงขึ้น หรือใครที่ค้าขายอาจมีสินค้าใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ ส่งผลดีไม่แพ้กัน ทำให้มั่นคงและมีความก้าวหน้า อีกหนึ่งเรื่องที่โดดเด่นคือ การเงินในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง มีความมั่นคง ร่ำรวยเข้ามา แต่เป็นราศีที่ต้องหมุนเงินเยอะ แต่อาจจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้ลุ้น ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน หลุดพ้นจากความวุ่นวายในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกของปี ก่อนหน้านี้มีเรื่องวุ่นวายในชีวิต มีการเปลี่ยนแปลง ดาวเสาร์ย้าย สำหรับเดือนนี้ ดาวจะอยู่ในจุดมีพลัง โดยเฉพาะหลังสงกรานต์ เป็นราศีที่มีความก้าวหน้า เน้นหนักเรื่องงานก้าวหน้า อะไรที่คิดไว้ อย่าปล่อยไว้ โอกาสได้เริ่ม ได้ลงทุน ได้ขยับขยาย มีข่าวดี แต่จะเหนื่อย ทั้งเรื่องการเดินทาง การรับผิดชอบ แต่มีความก้าวหน้า จัดเต็มเรื่องเงิน มีตัวช่วย มีคน support ดี แต่เดือนนี้จะเหนื่อยมาก ยุ่งมาก จนไม่มีเวลาใช้เงิน ราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม เป็นราศีที่ดวงดีติดอันดับ เตรียมรับข่าวดี หลายคนอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรดี มีแต่เรื่องวุ่นวาย แต่ราศีเมษเป็นราศีที่เรื่องงานเหนื่อยหนัก แต่ผลตอบแทนได้ไม่น้อย เป็นความเหนื่อยที่ทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยที่ดีตามมา ชาวราศีเมษอย่าไปคิดเรื่องภาระ จุดเปลี่ยนสำคัญเริ่มต้นที่เดือนนี้ จะค่อยๆเห็นโอกาสเป็นความก้าวหน้า เห็นสิ่งที่ดีเข้ามา จังหวะดวงเดินหน้าเต็มกำลังในเดือนนี้ ราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม มีข่าวดีเรื่องเงิน โดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวกับออนไลน์ หากค้าขายออนไลน์จะคึกคักเป็นพิเศษ มีรายได้เข้ามา มีให้ลุ้นอย่างแน่นอน หรือบางคนงานที่ติดต่อต่างประเทศนำเข้าส่งออกจะส่งผลดีต่อคนราศีกุม การงานคนที่ทำงานประจำเป็นเดือนที่งานค่อนข้างหนัก แต่ไม่ใช่ไม่ดี แต่มีความรับผิดชอบมากขึ้น เจ้านายไว้วางใจมากขึ้น ความสำเร็จที่ดีเช่นกัน ต้องสู้ ต้องลุย อดทน และจะมีข่าวดีอย่างแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ